แทนที่จะบอกว่าผู้สูงอายุล้มอย่างไร แต่ผมกลับจะมองว่าทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ล้ม สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการล้มในผู้สูงอายุ นะครับ มนุษย์เนี่ยทรงตัวอยู่ได้ด้วยระบบประสาทสัมผัส ระบบประสาทต่างๆในร่างกายเยอะไปหมดนะครับ เช่น ถ้าเผื่อว่าสมองหรือหูการรับสัญญาณการทรงตัวของเราเสียเนี่ยเราเสี่ยงกับการล้มประมาณ2เท่านะฮะ ถ้าเผื่อเราเจ็บขาเจ็บข้อต่อไม่มีความรู้สึกที่ขาเนี่ยเสี่ยงการล้ม2เท่า แต่ถ้าเกิดสายตาเราไม่ดีเรากะระยะไม่ถูกนะฮะมองภาพไม่ชัดเจนความเสี่ยงในการล้มเป็น3เท่า งานวิจัยยังบอกต่อไปว่า ถ้าเผื่อกล้ามเนื้ออ่อนแรง เราเสี่ยงในการล้มประมาณ4เท่า ผู้สูงอายุนะครับล้มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะบอกว่าผู้สูงอายุล้มอย่างไร แต่ผมกลับจะมองว่าทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ล้ม เรามีการฝึกการทรงตัวอย่างไรนะครับจากงานวิจัยที่ก็ทำมาชัดเจนมากนะครับ วันนี้เราไปดูกันติดตามชมครับ ต่อไปนี้เป็นท่าฝึกการทรงตัวนะครับบนพื้นแข็งนะครับ มีทั้งหมด3ท่า นะครับใน3ท่าแรกเนี่ยจะทำในท่าลืมตาทั้งหมดนะฮะ ท่าที่1นะครับคือการลุกนั่งจากเก้าอี้นะครับให้คล้องแขนมาข้างหน้าแล้วลุกขึ้นยืนนะครับ ทำ10ครั้ง ช้าๆต่อเนื่อง ท่าที่2เป็นท่ายืนเขย่งนะครับเขย่งขึ้น10วินาทีทำช้าๆนับ1ถึง10แล้วลง ขึ้นครับนับ1ถึง10แล้วลงทำทั้งหมด10ครั้ง ในกรณีที่ท่านไม่สามารถทรงตัวได้อาจจะเกาะเก้าอี้ก็ได้นะครับท่าที่3ยืนข้างๆเก้าอี้นะครับเท้าสะเอวยกขาข้างหนึ่งพาดบนขาข้างหนึ่ง ทรงตัวบนขาเดียวให้ได้นานที่สุดจับเวลา นะครับ เสร็จแล้วก็พัก นะทำฝั่งตรงข้าม เราจะยืนทำข้างเก้าอี้นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าถ้าเกิดมีการล้มเนี่ยเรายังมีเก้าอี้เป็นตัวที่เราจะพึ่งพาได้นะครับ ต่อไปเป็นการฝึกการทรงตัวบนพื้นนุ่มนะครับมีทั้งหมด4ท่า ครั้งแรกเราจะทำในท่าที่เราลืมตาก่อนนะครับใช้พื้นนุ่มมาวางข้างหน้า นะครับไขว้แขนมาข้างหน้าเราลุกขึ้นยืนช้าๆทำทั้งหมด10ครั้ง ท่าต่อไปนะครับในการทรงตัวบนพื้นนุ่มและลืมตานะครับก็คือการยืนบนขาข้างเดียวนะครับ เท้าสะเอวนะฮะเอาขาพาดอีกข้างหนึ่ง ยืนอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่เราทำได้ เสร็จแล้วก็ทำสลับข้าง ต่อไปเป็นการฝึกการทรงตัวบนพื้นนุ่มในท่าลืมตานะครับยืนบนเบาะหรือบนที่นอนนะครับไขว้แขนไปข้างหลัง นะครับหันหน้าไปทางซ้ายช้าๆค้างไว้3วินาที แล้วหันกลับ มาทางขวานะครับ ค้างไว้3วินาทีนับเป็น1รอบ ทำทั้งหมด10รอบ ต่อไปเป็นการทรงตัวบนพื้นนุ่มนะครับในท่ากระโดดนะครับยืนบนพื้นนุ่มลืมตานะครับ นะฮะแล้วกระโดดหมุนตัวไปทางขวา แล้วหมุนกลับ ไปทางซ้าย แล้วหมุนกลับนับเป็น1รอบนะครับทำทั้งหมด5รอบ บทสรุปจากงานวิจัย ในประเทศทางสแกนดิเนเวียนะครับจากผู้สูงอายุ60คน จากการฝึกดังกล่าวที่ได้นำเสนอมาเนี่ย ทำให้การทรงตัวทั้งบนพื้นนุ่มและบนพื้นแข็งเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 30-60% นอกจากนั้นเนี่ยการทรงตัวในขณะหลับตาเพิ่มขึ้นถึง 206% เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับอัตราการสูญเสียการทรงตัวการล้มเป็น 0% นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่ามีความจำเป็นที่ผู้สูงอายุจะต้องมีการฝึกการทรงตัวของเรานะครับในสภาพที่ใช้และไม่ใช้สายตาช่วยนะครับเช่นในเวลากลางคืนซึ่งมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะครับ การฝึกเหล่านี้ทำให้ท่านมีชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติสุขและรอดพ้นจากความเสี่ยงในการที่จะล้มครับ พบกับเนื้อหาสาระดีๆจากคนไทยไร้พุงในตอนต่อไปสวัสดีครับ